ถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูปัจจาจารย์ผู้มีเมตตาการุณสอนสั่งตั้งแต่บัดนี้จน ตั้งแต่อดีตจนถึงบัดนี้ และขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในพระสัทธรรมคำสอนจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรม ทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีอีกวาระหนึ่งที่ได้มีโอกาสมา แบ่งปันธรรมะ เป็นหลัก คำสอนในทางพระพุทธศาสนา ว่าโดยความเป็นจริง ของธรรมะ ซึ่งธรรมะนี้เป็นสิ่งที่ เราทั้งหลาย สามารถรู้เห็นได้ตามความเป็นจริง เพราะธรรมะเป็นสิ่งที่ ปรากฏอยู่เฉพาะหน้า ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องไปค้นหาที่อื่น ธรรมะไม่ต้องหาเพราะมีอยู่ ตรงหน้า ของทุกท่าน ทีนี้ในวันนี้ก็จะพูดในส่วนของธรรมะ ซึ่งเป็นปรมัตถ์ ชื่อว่าปรมัตถธรรมสี่ ในหลักอภิธรรม ก็เราทั้งหลายเคยได้ยิน ก็คือ มี สี่อย่างที่ชื่อว่าปรมัตถธรรม ธรรมอันยิ่ง ธรรมอันสูงยิ่ง มีอันยิ่ง ชื่อว่าปรมัตถ์ สี่อย่างนั้นมีอะไรบ้างหนึ่งคือจิตสองคือเจตสิก สาม คือรูปสี่คือนิพพาน เรียงตามลำดับดังนี้ ก็คือเริ่มที่จิต เริ่มที่จิต มี89หรือ121นี้ที่เราทั้งหลายได้ยินอยู่89ก็ปกติ121ก็โดยพิเศษ จิต มี ความรวบยอดก็คือ ธาตุรู้ ความเป็นธาตุรู้เนี่ยก็คือจิตเพราะนั้นจิต ถึงแม้ว่าแยกออกไป มาก89ถึง120แต่รวบลงก็คือรู้ ธาตุรู้นั่นเองคือจิต จิตคือธาตุรู้ มีชื่ออีกอย่างก็คือวิญญาณธาตุ ก็คือจิตที่เป็นธาตุรู้นี้ แล้วก็เป็นธาตุตั้งต้น ที่เริ่มที่จิตก็เพราะจิตนั้นเริ่มต้น ในความจริงอันสูงสุดนี้ ปรมัตถธรรม ธรรมอันเป็นมีอัตอันยิ่งสูงกว่าธรรมอื่นๆก็คือจิต มีความตั้งต้น เรียกว่าจิตนั้นเป็นต้นธาตุหรือต้นธรรม พระพุทธองค์ทรงตรัสว่ามโนบุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยา จิตนี้เป็นธาตุตั้งต้น ธรรมทั้งหลายมีจิตตั้งต้นหรือมีจิตเป็นประธาน มีจิตถึงก่อน เพราะนั้นเริ่มที่จิต ปรมัตถธรรมทั้งสี่เริ่มที่จิต ถ้าเราไม่เคยเรียนอภิธรรมก็ไม่ต้องกังวล ก็แค่ให้รู้ว่าเริ่มที่จิต จิตนั้นเริ่มต้นของธรรมทั้งหลาย แล้วต่อมาก็ก่อให้เกิดนามธาตุรูปธาตุ ในส่วนนามธาตุและรูปธาตุนี้ก็มีเวทนาสัญญาสังขาร แม้แต่อาการรู้อยู่ แม้แต่อาการรู้นั้น อาการรู้กับวิญญาณธาตุไม่ใช่อันเดียวกัน อาการรู้กับวิญญาณขันธ์ เพราะนั้นในส่วนนี้ชื่อว่าเป็นนามธาตุ จิตเริ่มต้น และต่อมาก็เป็นนามธาตุ ธาตุที่เป็นส่วนของนาม จับต้องไม่ได้ ก็มีเวทนาสัญญาสังขาร ซึ่งในส่วนของเวทนาก็มีสามโดยย่อ ก็คือสุขเฉยๆ หรืออทุกขมสุขะเวทนา ทั้งสามนี้ชื่อว่าเป็นสภาพการเสวยอารมณ์ เป็นนามธาตุ สอง สัญญา ความจำได้หมายรู้ ก็เป็นนามธาตุ สาม สังขาร สภาพที่มีการปรุงแต่ง หรือธรรม ที่มีความ หลากหลาย เพราะว่ามี มากกว่าหนึ่ง ในส่วนของเวทนา สัญญานี่คืออย่างละหนึ่ง อย่างละหนึ่งก็คือเวทนาหนึ่งสัญญาหนึ่งแต่สังขารเนี่ยมี50ใน50เนี่ยมีกุศลบ้างอกุศลบ้าง หลากหลาย ความเป็นไปเช่นนี้ของ สังขาร ก็คือ ธรรมชาติ ที่ปรุงแต่ง ดีไม่ดี ถูก หรือ จะเรียกว่ากุศลอกุศลก็ได้ในส่วนของสังขาร เพราะนั้นในส่วนสังขาร มี ทั้งดีและไม่ดีหรือกุศลและอกุศลอยู่ในกองแห่งสังขาร ส่วนวิญญาณ เป็นสภาพที่รู้ หรืออาการรู้ ทางทวารทั้ง6คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ จะเรียกว่าวิญญาณหกก็ได้ ในส่วนนี้เกี่ยวพันกัน เป็นส่วน ที่เรียกว่าเจตสิกเพราะว่า ไม่ใช่จิตแต่มาเกี่ยวพันกับจิต อาศัยจิตเกิด ถ้าไม่มีจิตนามธาตุเหล่านี้ก็ไม่มีเพราะนั้น ตั้งแต่อาการรู้ หรือวิญญาณขันธ์ เวทนาความเสวยอารมณ์ สัญญาความจำได้หมายรู้สังขารการปรุงแต่ง ทั้งหมดนี้เรียกว่านามธาตุ นามธาตุ แล้วก็ รูปขันธ์ หรือ รูปปรมัตถ์ ซึ่งมี28มี28ก็ มาภูตรูป4แล้วก็ที่มาใส่ รูป ใหญ่ทั้ง4เรียกว่าอุปาทายรูปอีก24ตรงนี้ ในส่วนปรมัตถธรรมที่เป็นรูปปรมัตถ์ ก็มีถึง28รูป28เวทนา1สัญญา1สังขาร50ซึ่งทั้งหมดนี้เรียกว่านามธาตุและรูปธาตุ มีจิตตั้งต้นก่อกำเนิด ในส่วนของนามธาตุและรูปธาตุ ถ้าไม่มีจิตนามธาตุและรูปธาตุก็ไม่มี เพราะนั้นความไม่มีไม่เป็น ความว่างจาก ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือไม่มีการให้ค่าความหมาย ทั้งหมดสุดท้าย ก็เป็น ความพ้น หรือความไม่มีไม่เป็น ความไม่คล้องไม่ติด ทั้งส่วนที่เป็นรูปปรมัตถ์ นามปรมัตถ์ แล้วก็ จิตปรมัตถ์ ทั้งหมดนี้ ไม่มีความหมายอย่างอื่น ถ้าไม่ให้ค่าไม่ให้ความหมายก็เป็นสภาพที่ว่าง สภาพที่ว่างคือไม่มีไม่เป็นนี้ ชื่อว่า พ้นจาก ความมีความเป็นทั้งหลาย ชื่อว่าพระนิพพาน เพราะนั้นนิพพานก็เป็นปรมัตถธรรม ที่สี่ ซึ่งเป็นที่สุดจบ เริ่มที่จิต จบที่นิพพาน เริ่มที่จิตสุดจบที่พระนิพพาน เพราะนั้นในส่วนปรมัตถธรรมทั้งสี่นี้ มีจิตปรมัตถ์เจตสิกปรมัตถ์ รูปปรมัตถ์แล้วก็นิพพานปรมัตถ์ ทั้งหมดชื่อว่าปรมัตถธรรมสี่ เริ่มที่จิต จบที่นิพพาน ซึ่ง ความจริงแล้ว ก็คือไม่มี ไม่เป็นอะไรสักอย่าง แต่เราสมมุติขึ้นมา ว่า ธรรมธาตุตั้งต้นนี้ชื่อว่าจิต ก่อกำเนิด นามธาตุและรูปธาตุ และสุดท้ายเมื่อ ไม่มีการยึดถืออะไร ก็กลับคืนสู่ธรรมธาตุดั้งเดิม ซึ่งธรรมธาตุดั้งเดิม ก็สมมุติให้ เมื่อไม่ให้ค่าไม่ยึดถือ แม้แต่จิตเอง แล้วก็นามธาตุรูปธาตุนั้น ก็กลับคืนสู่ความไม่มีไม่เป็น ชื่อว่า นิพพานธาตุ หรือนิพพานปรมัตถ์ ทั้งหมดมีอยู่แค่นี้ แล้วเราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่ใด ที่มีความรู้สึกว่าเป็นเรา หาเจอไหม นั่นคือความเป็นจริง ให้จิต หรือความรู้สึกตอบ ว่าเราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่จิตใช่ไหม หรืออยู่ที่นามธาตุหรือรูปธาตุ ทั้งหมด ไม่มีเรา แต่เป็นสิ่งที่สมมุติเรียกขึ้นมา ว่าอย่างนี้เรียกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นความจริงนี้ที่เป็นความจริงปรมัตถ์อันสูงสุด ก็รวบมาเพื่อให้เห็น ว่าย่อลงมาทั้งหมด จะมากมายเท่าไหร่ย่อลงมาเหลือแค่สี่ และสี่นี้ก็ไม่มีความเป็นเรา คือความเป็นอัตตาไม่มี เพราะทั้งหมดเป็นอนัตตา แต่ไม่มีการยึดแม้แต่อนัตตาก็สูงยิ่งกว่า จึงชื่อว่าไม่มีไม่เป็น ดังนั้น ให้เราทั้งหลาย ผู้มุ่งแสวงหาความจริง อย่าสับสน อย่าเคลือบแคลง อย่าสงสัย ในความเป็นจริง เพราะความเป็นจริงทั้งหมดที่แสดง ให้เห็นอยู่ต่อหน้าต่อใจนี้ ก็มีสี่ประการนี้ จิตคือธรรมธาตุ ตั้งต้นของสรรพสิ่ง เจตสิกอาศัยจิตเกิดขึ้น แม้แต่อาการรู้นั้นก็ถือว่าเป็นเจตสิก ก็คือวิญญาณขันธ์ เวทนาสัญญาสังขาร ส่วนรูปขันธ์ ก็เป็น รูปลักษณ์ รูปร่าง สามารถสัมผัสได้ นามธาตุไม่อาจสัมผัสได้ จิตก็ไม่อาจสัมผัสได้ แต่รู้ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ถ้าเรา มุ่งมั่นที่จะรู้ความจริงแล้ว ก็หันกลับมา ตื่นรู้ อยู่กับความเป็นจริงตรงหน้า ก็จะเห็นได้ว่า มีอยู่แค่นี้ โดยความที่เป็นเราเป็นของเราไม่มี ความไม่มีเรา ไม่มีความเป็นของเรา นั่นแหละก็คือที่สุด ที่สุดคือไม่อาจที่จะเป็นอะไรได้ สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลาย ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมด ก็ดังที่กล่าวแล้วก็คือปรมัตถธรรมทั้งสี่นั้น ธรรมอันสูงยิ่งนั้นก็คือทางธรรมทั้งหลาย ซึ่งเป็น ธรรมตั้งต้นของสรรพสิ่ง แล้วนอกไปจากจิตก็คือมี นามธาตุที่ชื่อว่าเจตสิกและรูปธาตุชื่อว่า รูปปรมัตถ์ ทั้งหมดเมื่อไม่มีการยึดก็กลับคืนสู่ นิพพานธาตุ สุดท้าย เริ่มที่จิต จบ ที่นิพพาน สุดจบที่นิพพาน ถ้าประจักษ์แจ้งดังนี้แล้ว การที่เคยยึดติดถือมั่น ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลิกให้ค่า เพราะมันไม่มีอะไรมากกว่า ที่กล่าวไปนี้ ยิ่งไม่ให้ค่ากับนามธาตุรูปธาตุ กลับคืนสู่ความเป็นจิตดั้งเดิม แล้วความเป็นจิตก็ไม่มี ไม่เหลือ เรียกว่าเป็นนิพพานธาตุ จะเรียกว่าจิตนั่นเองเป็นนิพพานธาตุก็ไม่ผิด แต่ว่าผลสุดท้ายไม่เหลือความเป็นอะไรแม้แต่จิตก็ไม่ให้ค่า เพราะนั้นจิตเป็นธรรมธาตุตั้งต้น และจิตนั้นก็เป็นนิพพานธาตุเมื่อเลิกให้ค่ากับสรรพสิ่ง เป็นการเรียนรู้เท่านั้น เท่านั้นเอง ว่าเป็นอย่างไรมีอะไรอยู่ แต่ผลสุดท้าย ไม่มีความยึด ไม่มีความถือ ไม่มีการให้ค่า ก็จะกลับคืนสู่ ธรรมธาตุ ตั้งต้นคือความไม่มีไม่เป็นก็คือพระนิพพานอย่างแท้จริง และก็เป็นนิพพานอย่างถาวร เพราะว่าไม่ใช่เป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แต่จิตเลิกให้ค่า จิตเรียนรู้ทั้งหมด ทั้งตัวจิตเองเจตสิกแล้วก็รูป เมื่อเลิกให้ค่า เลิกยึดถือ เพราะความจริงแล้ว รู้ เห็นตามความเป็นจริงว่า ยึดถืออะไรไม่ได้ คำว่ายึดถือไม่ได้ไม่ใช่พยายามที่จะไม่ยึดถือ เพราะว่าไม่อาจยึดถือ ยกตัวอย่างตอนนี้ เสียงที่กระเพื่อม นี่คือรูป ความรู้สึก เป็นเวทนาความนึกความคิดเป็นสัญญาสังขาร อาการรู้เป็นวิญญาณ และตัวจิตอยู่ไหน ตัวจิตก็คือธรรมธาตุตั้งต้นคือความว่าง ความไม่มีไม่เป็น เพราะนั้นก่อกำเนิดเกิดจากจิต นามธาตุและรูปธาตุก่อกำเนิดจากจิต แล้วสลายคืนกลับสู่จิตเพราะนั้นจิตจึงเป็นธรรมธาตุตั้งต้นดังที่กล่าวแล้ว เห็นไหม เมื่อพูด ก็มีความกระเพื่อมไหว แต่จริงๆไม่ได้พูด ให้ชื่อขึ้นมาว่าพูด แท้จริงคือความกระเพื่อมไหว สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่กระเพื่อมขึ้นมา ส่วนนี้เรียกว่าเป็นรูป แล้วก็มี นาม คือความรู้สึกนึกคิด และอารมณ์ พร้อมทั้งอาการรู้ทั้งหมดนี้ ก็ไม่พ้นจาก นามธาตุและรูปธาตุ เพราะนั้นที่รู้สึกได้อยู่นี้ ก็เป็นนามธาตุและรูปธาตุ ส่วนที่รู้สึกอะไรไม่ได้ว่างเปล่าอยู่เช่นนั้น ชื่อว่าจิตเพราะนั้นจิตจึงเป็นธรรมธาตุตั้งต้น ว่าแท้จริงมันไม่มีเราเลย มีแค่ ธรรมชาติที่กระเพื่อมไหวนี้แล้วก็ธรรมชาติตั้งต้นนั้น ทั้งหมดนั้น เมื่อเลิกให้ค่า เลิกยึดถือ เพราะให้ค่าก็ไม่ได้ยึดถือก็ไม่ได้ อย่างเสียงที่ได้ยิน จะมีใครมีอำนาจที่จะไปยึดหรือหยุดเสียงนั้นได้ เสียงนั้นก็ยังเป็นเสียง มีความกระเพื่อมไหวไหลไป จบสิ้นไปหมดสิ้นไป เรียกว่า กระเพื่อมไหวแล้วก็สลายหายไปใครจะยึดถือคำพูด สักคำหนึ่งยึดคำพูดสักคำหนึ่งก็ไม่ได้ เพราะนั้นการยึดในรูปก็ไม่ได้ยึดในอาการรู้ก็ไม่ได้ ยึดในความรู้สึกนึกคิดก็ไม่ได้ยึดไม่ได้สักอย่าง การยึดไม่ได้ไม่ใช่ว่าพยายามไม่ยึด หรือพยายามปล่อยวางแต่เป็นธรรมชาติที่ยึดไม่ได้เองความจริงคือยึดไม่ได้เอง เพราะนั้นการเรียนรู้ความจริงนี้ไม่ได้ไปทำอะไรอื่นไม่ได้พยายามปล่อยวาง ไม่ได้พยายามละอะไร เพราะทั้งหมดเขาสมบูรณ์พร้อมอยู่แล้ว ในความเป็นนั้นๆความเป็นจิตก็สมบูรณ์ในความเป็นจิตเอง ในความเป็นนามธาตุก็สมบูรณ์ในความเป็นนามธาตุเอง ในความเป็นรูปธาตุก็สมบูรณ์ในความเป็นรูปธาตุเอง การรู้เห็นตามความจริงเช่นนี้ จะนำจิตกลับคืนสู่ ความไม่มีไม่เป็นนั่นก็คือพระนิพพาน พระนิพพาน ไม่ใช่ธรรมขึ้นมา เป็นธรรม ที่ไม่มีการให้ค่าได้เป็นธรรมที่ไม่ปรากฏ ที่จะเป็นอย่างไรอย่างไรได้นั่นชื่อว่านิพพาน ทุกเรื่องราวสิ้นสุดจบ ที่ความไม่มีไม่เป็น ทุกการเป็นไป มีจุด สิ้นสุด เรียกว่าที่สุดคือความไม่มีไม่เป็น นั่นเรียกว่าที่สุดแห่งทุกข์ที่สุดแห่งทุกข์ก็ชื่อว่าพระนิพพาน ที่สุดจบทั้งหมดชื่อว่าพระนิพพาน เริ่มที่จิต มีความกระเพื่อมไหวเป็นนามธาตุ เรียกว่าเจตสิกและรูปธาตุ ก็เป็น ส่วนของรูป ทั้งนามธาตุและรูปธาตุ ไม่มีการยึดถือได้ไม่ใช่ไม่ไปยึดถือเพราะยึดถือไม่ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสสอนให้แค่รู้ แค่รู้ว่าเขาเป็นอยู่เช่นนี้ การที่รู้ความจริงโดยไม่ไปทำอะไรมากกว่าแค่รู้ ก็พอเพียงที่จะกลับคืนสู่ความไม่มีไม่เป็นโดยสมบูรณ์ด้วยองค์ความรู้นั้น เมื่อสมบูรณ์ด้วยองค์ความรู้นั้น เรียกว่าเป็นการ กลับคืนสู่บ้าน ที่แท้จริงซึ่งบ้านที่แท้จริง มีความ พ้นจากทุกสิ่ง หมดสิ้นทุกอย่าง ความไม่มีไม่เป็น อะไรสักอย่างนั่นแหละที่สุด ที่สุดสมมุติให้ก็คือนิพพานธาตุหรือนิพพานปรมัตถ์ สมบูรณ์พร้อมในส่วนปรมัตถธรรมทั้งสี่เริ่มที่จิต จบ สิ้นสุดลงที่พระนิพพาน ปรมัตถธรรมทั้งสี่ก็สมบูรณ์พร้อม เอวังก็มีด้วยประการฉนี้